มันดีกว่ายังไง งงไปหมดเลย มีปุ่มอะไรไม่รู้เยอะแยะ ก็ราคาดีมากๆ โคตรคุ้มนะ ลูกศิษย์เปิดโปงอ่าวันนี้อยู่กับ CR-V นะครับ Gen ห้า ตัว Minor Change นะครับ ได้ฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดแล้วนะครับผม ประหยัดไปเลย เจ็ดแสนนี่ต้องบอกว่าราคานี่เร้าใจสุดๆ เรามาชมกันนะครับผมกับคันแรกนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวรุ่นท็อป ห้า ที่นั่งนะครับ เป็น สองจุดสี่ ES นะครับ โฟร์ wheel drive นะครับผม อันนี้ได้แม็กขอบ สิบแปด มาแล้วเรียบร้อยนะ ต้องบอกว่าตัวนี้เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับผม เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ เป็นหน้าแบบใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่าที่สำคัญตัวนี้ได้กระจกมองข้างตรงนี้เป็นตัว Lane Watch แล้วนะ Honda Lane Watch หรือกล้องเปลี่ยนเลนแล้วนะครับผมอ่าเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามีออปชันอะไรกันบ้างครับ ได้เป็นตัวกุญแจ Keyless Go นะครับ เราถือกุญแจไว้นะ เราสามารถเปิดล็อกรถขึ้นลงรถได้เลยนะครับผมอ่าตัวนี้เบาะไฟฟ้าเนี่ยได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับผม อันนี้ได้ตัวดันหลังด้วยนะครับผมอ่ามาพร้อมกับ Memory Seat นะ ถ้า Memory Seat ตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดเซตไว้นะครับผม แล้วเราก็สามารถตั้งค่าเราก็เลื่อนตัวต่างๆนะครับ แล้วเรากดเซตค้างไว้ แล้วเรากดเบอร์หนึ่งค้างไว้อย่างนี้ อ่ะมันก็จะเซตเป็นเบอร์หนึ่งเรียบร้อย สมมติเราเปลี่ยนเบอร์นะครับ เรากดอีกอันนึงนะครับ มันก็ อ่า มันก็จะสุดถึงตรงนี้นะครับ มันก็จะหยุดเป็นไฟสีเขียวนิ่งนะครับผม อ่ะ อันนี้ได้ตัวเป็นกดปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับผม ได้ตัว Cruise Control มาแล้วเรียบร้อยนะ เป็นตัวคำสั่งเสียงนะครับผม พร้อมกับตัว ตัวพวงมาลัยฟังก์ชันนะ เราสามารถเปลี่ยนปรับเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับผม มี Apple CarPlay ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม อันนี้มาพร้อมกับ Navigator นะ ต้องบอกว่าเรียกว่ามีครบเลย มีกล้องหลังมาด้วยนะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายทุกครั้งนะครับผม อันนี้ก็จะมีตัวกล้องเปลี่ยนเลนให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ก็บอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นตัว Honda Sensing ที่เรียกว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับ มีกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ให้แล้วด้วยนะครับผม อ่าอันนี้ได้ซันรูฟนะครับ เป็นซันรูฟแบบ panoramic นะต้องบอกอันนี้เปิดได้แค่ครึ่งท่อนข้างหน้านะ แต่ตัวม่านข้างหลังเนี่ยเรียกว่ายาวไปเลย ต้องบอกว่าโปร่งโล่งสบายมากๆเลย คันนี้เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนนะครับผม แต่ออปชันนี่เรียกว่ามีครบเลยมือเดียว เลขไมล์แท้ อ่า ประวัติครบเลยนะครับคันนี้ให้ดู sizing ข้างหลังกันหน่อยนะครับผมว่านั่งแล้วเป็นไงกันบ้างนะครับ อ่า ตรงนี้มีแอร์โดยสารตอนหลังนะครับ พร้อมกับตัว ยู เอส บี มา สอง พอร์ตตรงนี้นะครับผม ต้องบอกนั่งตรงนี้นี่นั่งแล้วสบายครับ รู้สึกนั่งแล้วโปร่งนะ นั่งห้าที่นั่งนี่ไซส์ CR-V เป็นรุ่นพี่ใหญ่เนาะของตัว เอส ยู วี ตรงนี้ต้องบอกว่านั่งสบายนะ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สูงสูง ร้อยแปดสิบ ผมว่าก็ยังนั่งได้สบายอยู่นะครับผม ส่วน legroom ก็จะประมาณนี้นะ เรียกว่ายืดขาได้อย่างนี้เลย เรียกว่าคนตัวใหญ่นี่ก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับตัว CR-V เนี่ย เรียกว่านั่งสบายสุดๆ แล้วห้าที่นั่งเนี่ย จุของด้านหลังเนี่ย ต้องบอกที่จุของเยอะมาก เป็นตัว minor change นะครับผม ได้แบบล็อกฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดแล้วเรียบร้อย เราก็ล็อกรถก่อนหนึ่งทีนะ แล้วเราก็เตะ เรากุญแจไว้กับตัวแล้วเราก็เตะตรงกลางนะครับผม เฉพาะตัว minor change นะครับที่ได้ฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดแบบนี้แล้วนะ อ่า เราให้ดู sizing ตรงนี้หน่อย space นะ เรียกว่าใหญ่มากๆ กว้างมากๆเลยนะ ถ้ายังไม่พอยังไม่จุใจเนี่ยเราดันลงไปได้เพิ่ม อ่า เรียกว่ารถอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับผม กว้างมากๆเลย ต้องบอกน่าใช้มากครับคันนี้ อ่าต้องเราให้ดูเปิดโปงข้างหลังกันหน่อย อ่า เราให้ดูสภาพนะครับผม นี่เราดูหัวน็อตเลยนะ เราไม่มีขยับนะครับผม รถสภาพเดิมสวยนะครับ เราสามารถให้ดูได้ตรงนี้ทุกจุดเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดวงกบให้ดูทุกบานเลยดีกว่า นี่อันนี้มีแบบกันหนีบด้วยนะครับผม เวลาเราสมมติเปิดแล้วเรายืนอยู่เนี้ยอ่ะมันก็จะหยุดให้อย่างนี้นะ ต้องมีแรงปะทะนิดนึงนะครับ อ่า ทีนี้เราให้ดูเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกัน เราให้ดูได้เลยนะครับผม เราได้แต่รถสวยนะครับผม อันนี้เราสามารถเปิดดูวงกบได้ทุกอันเลยนะ เราดูวงกบเพื่อจะได้ดูว่าโครงสร้างรถเนี่ยเดิมรถชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับผม นี่ รูดแล้วลื่นเนียนนะครับ เพราะเวลาเราทำไมเอ้ยทำไมเปิดแค่นี้ไม่ต้องเปิดทั้งอัน เพราะเวลามันทำเนี่ยมันทำทั้งแผงอยู่แล้วนะครับผม มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะ ถ้ารถแบบอุบัติเหตุจริงๆนะครับอ่ะเรามาให้ชมตรงฝั่งนี้กันหน่อยนะครับ เราให้เปิดให้ครบทุกบานนะ ตามสไตล์เราลูกศิษย์เปิดโปรงเราให้ดูรถแบบสภาพเรียวๆกันเลยนะครับผม สวยกริ๊กคันนี้ไม่มีขยับเลยนะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบเดิมนะครับผม อ่ะ เปิดฝาห้องเครื่องมาแล้วเรียบร้อยต้องบอกสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับผมซิลิโคนยังเดิมอยู่นะ อันนี้หัวน็อตไม่มีขยับนะครับผม ตัวแก้มตัวนี้ก็ยังเดิมอยู่นะครับผมยังหัวน็อตยังเดิมอยู่นะครับผมต้องบอกโครงสร้างหลักเดิมนะครับคานอะไรอย่างนี้ยังไม่มีการซ่อมมานะครับผมสภาพยังเดิมกริบเลยเนี่ยเม็ด mark รูต่างๆอยู่ครบเดิมอยู่เลยนะครับผมรอย mark โรงงานก็มีอยู่นะต้องบอกเรา clean สปานิดหน่อยแล้วรถสวยพร้อมใช้เลยคันนี้ได้มือเดียวประวัติครบเลยนะครับผมก็ราคาดีมากๆเป็นราคาตัว minor change แล้วนะครับแต่ว่าราคานี้ใกล้เคียงกับตัวรุ่น gen เก่าเลยนะแล้วบอกโคตรคุ้มนะกับออปชันที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้เรียกว่าเหมาะมากๆแต่ออปชันนี้ยังดีแล้วต้องบอกว่ามาดูความต่างกันดีกว่าว่าสำหรับตัวดีเซลรุ่นท็อปเจ็ดที่นั่งเนี่ยมันดีกว่ายังไงอ่าเรามาดูกันดีกว่านะครับผมอันนี้ได้ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกเหมือนกันนะกระจกกระจังหน้าตรงนี้เป็นกระจังหน้า gen ใหม่แล้วเหมือนกันนะครับผมอันนี้ได้ล้อแม็กเหมือนกันคือเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดตรงนี้นะครับผมจะได้ตัวกุญแจ Keyless Go เช่นเดียวกันนะครับ ได้เป็นตัวกดปุ่มสตาร์ทเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับมีตัวดันหลังมี Memory Seat ให้เหมือนกันนะครับผมสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้สำหรับตัวดีเซลรุ่นท็อปเนี่ยที่บอกว่าเอ้ยทำไมอันนี้โคตรคุ้มคันนั้นก็คุ้มแล้วนะแต่คันนี้ก็โคตรคุ้มอีกอยู่กัน ต้องบอกอยู่ที่งบนะว่าชอบไปทางไหนนะอันนี้มีตัว Adaptive Cruise Control นะครับตัวสามารถล็อกความเร็ว ปรับความเร็วตามคันหน้านะคันหน้าเบรกเขาก็จะเบรกชะลอก็ชะลอนะครับคันหน้าเร่งขึ้นไปเราก็จะเร่งตามขึ้นไปนะครับผมตามเวลาที่เราเซตนะครับผมคันนี้วิ่งเพียง ห้าหมื่นนะครับผมคันนี้มีเพิ่มขึ้นมาก็มี Paddle Shift ด้วยนะครับเตือนออกเลนเตือนก่อนชนนะครับผม Adaptive Cruise Control คันนี้ได้ Navigator เช่นเดียวกันนะครับผม อ่า แล้วก็ได้กล้องเปลี่ยนเลนเหมือนกันนะครับ เป็น Honda Lane Watch เหมือนกันนะต้องบอกอันนี้ตัวไฮไลท์เลย ตัวเกียร์ของดีเซลนะครับ เป็นแบบสภาพอย่างนี้นะ เฉพาะรุ่นท็อปตัว อี แอล นะครับผม อ่ะ งงไปหมดเลย มีปุ่มอะไรไม่รู้เยอะแยะ อ่ะ เรากดนะครับผม ตัว R นะครับ เรากดปุ่มตรงนี้นะครับ จิ้มลงไปนะ สมมติเรากด N เราอย่าเบรกไว้นะครับผม อ่ะกด N นะครับ D แล้วก็กด D อันนี้ครับผม ไป P ก็กดตรงนี้นะครับ อ่า แล้วตัวได้ตัวเบรกโฮด้วยนะ เบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมได้ตัว Charging Wireless แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ มีตัวซันรูฟมาเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเปิดได้ท่อนหน้าเช่นเดียวกันนะ แต่ยาวไว้ข้างหลังเลยนะ เป็น Panoramic Sunroof นะครับผม ออปชันตัวนี้นี่เยอะจริงๆออสภาพนี้หายากมากนะครับ ต้องบอกว่าใช้งานมาไม่เยอะเลยนะครับผม มีแอร์ตอนหลังโดยสารเรียบร้อยนะ มี ยู เอส บี สองพอร์ตนะสำหรับตัวเจ็ดที่นั่งนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ก็จะมีแอร์ตอนหลังตรงนี้บนเพดานด้วยนะครับ อันนี้เหมือนปรับแยกส่วนตัวได้เลยนะครับ เหมือนนั่งประมาณนี้ตรงนี้สี่คนห้าคนเนี่ย อันนี้ก็เราก็มีต่างหากนะครับผม แบบของใครของมันได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองนั่งให้เราให้ดู headroom legroom นิดนึงนะ อันนี้ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม เราก็จะดูได้ size space ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองนั่งข้างหลังให้ดูนะครับ อ่ะ เรากดดึงขึ้นนะครับ แล้วพับเบาะลงมา อันนี้จะมีเชือกตรงนี้อยู่นะ แล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ อ่ะ เปิดมาแบบนี้ปุ๊บ นั่ง อ่าแต่พอมานั่งข้างหลังแล้วต้องบอกว่าผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ ก็บอกว่าไม่อึดอัดเลยนะครับ เรียกว่า sizing โอเค แต่ถ้าสูง ร้อยแปดสิบ นะ เป็นผู้ชายตัวใหญ่อาจจะนั่งอึดอัดนิดนึง แต่ถ้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นเด็กตรงนี้ต้องบอกนั่งตรงนี้นั่งสบายครับ อ่า minor change แล้ว อันนี้ก็ได้ตัวฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดนะครับ กดล็อกนิดนึง แล้วก็เอากุญแจไว้กับตัวเราเตะเปิดได้เลยนะ แผ่นนี้มีไว้ทำอะไร อันนี้เขาเหมือนไปแยกเก็บของนะ เป็นเหมือนรองเท้าก็ได้นะ แต่จะไว้ข้างล่างไว้ข้างบน รับน้ำหนักได้นิดนึง อันนี้เบาะเราสามารถพับลงไปได้นะครับผมเพื่อเพิ่ม space นะ ถ้าไม่มีคนนั่งตรงตรงนี้เรียกว่าอเนกประสงค์มากๆเลย หรือเราจะพับยากไปอย่างนี้เลยก็ได้ หรือจะเราขอบเบาะขึ้นมาก็ได้อ่ะตอนนี้เป็นลูกศิษย์เปิดโปงนะครับ ให้ดูหน่อยนะว่าเป็นสภาพยังไงบ้างนะ ต้องบอกรถอันนี้ยังไม่ขยับเลยนะ รถสภาพดีมากๆเลยนะ คันนี้เพียงห้าหมื่นเองนะครับผมมือเดียวนะ อ่า อันนี้ก็เป็นกันหนีบเช่นเดียวกันนะครับ โอเค เราทีนี้ออปชั่นรู้หมดแล้ว เรามาให้ดูสภาพตัวรถดีกว่าว่า สภาพรถสวยอย่างที่คุยไว้หรือเปล่า นี่ นี่ดูวงกบได้นะครับผมเม็ดอาร์คยังเดิมอยู่นะเรียกว่าใหม่กริบเลย มือรูดเรียบนะครับผมเพราะเราเล่นเราสวยนะ เราสามารถมั่นใจนะ บอกกับทางเซลล์ได้เลยนะ ว่าสามารถเปิดให้ดูหน่อยครับ ว่าวงกบสวยไหมรถสวยไหม เรามั่นใจนะ วงกบทุกบานเราทุกคันเราเปิดให้ดูได้เลยเราเราเล่นแต่รถสวยมือตัวเทียนนะครับผม อ่า มือรูดเรียบนะครับ นี่ อ่ะมาดูหัวใจน้องคนนี้กันหน่อยนะครับผมกับรุ่นท็อปสุดๆของคันนี้ไปเลยนะ ตัวดีเซลเจ็ดที่นั่งนะครับผมตัวขับสี่นะอ่ะเปิดห้องเครื่องมาต้องสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะซิลิโคนเดิมทุกอย่างอ่ะ เมื่อกี้ดูแก้มเราเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่ได้แกะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะ เราสามารถดูได้เลยนะตรงนี้โอเค ตรงคานตรงนี้ยังเดิมอยู่นะครับผมมีรอย mark ต่างๆ จากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับผมต้องสภาพแชสซียังเหมือนเดิมครบนะครับเราเล่นแต่รถสวยไม่มีชนสภาพดีนะครับไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมอ่ะทีนี้รถสวยแล้วออปชันเราทราบแล้ว เรามาดูราคากันดีกว่า ว่าราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ นะ รุ่นท็อป ห้าที่นั่งนะ สองจุดสี่ ES โฟร์ Wheel นะครับผม กับราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกว่าราคานี้โคตรคุ้มเพราะเป็นตัว Minor Change นะครับผม ออปชันนี่เรียกว่าจัดเต็มครบแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็มีมาเช่นกันนะสำหรับตัวดีเซลนะเป็นเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เป็นตัว DT EL นะครับผมอ่ะอันนี้เป็นรุ่นท็อปดีเซลนะครับผมสำหรับรถ เจ็ด ที่นั่งนะต้องบอกรถคันนี้นี่สวยสภาพดีมากวิ่งเพียง ห้าหมื่น เท่านั้น มือเดียวประวัติครบทั้งคู่เลย ยังไงใครสนใจแลกเปลี่ยนรถรุ่นไหน ยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ SIT AUTO ชุดเขียวเชี่ยวชาญเรื่องรถครับ ขอบคุณครับ